ชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธมิใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรมแต่ชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆเพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดีผู้ฟังชาดกควรฟังด้วยความพิจารณาและในที่สุดก็จะสามารถนำหลักธรรมที่ได้ไปใช้เป็นคุณประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นชาดกห้าร้อยชาติในสมัยพุทธกาลขณะที่องค์พระบรมศาสดาทรงสอดส่องพระพุทธญาณณวัดชีวกัมพวันกรุงราชคฤห์เพื่อโปรดเวไนยสัตว์ผู้ตกทุกข์ดังที่ทรงบำเพ็ญอยู่เป็นนิจ พลันสายพระเนตรทรงเห็นภิกษุหนุ่มจุลปันธกะที่ท้อถอยสิ้นความเพียรเนื่องด้วยมีสติปัญญาทึบ
เฮ้อ ทำไมเราถึงได้ด้อยปัญญาเช่นนี้นะ ไม่บรรลุธรรมสักที สึกซะดีกว่า
พระพุทธองค์จึงทรงเสด็จไปรอภิกษุองค์นี้ที่ซุ้มประตูวัดเทศนาสั่งสอนแล้วทรงเนรมิตผ้าขาวให้ผืนหนึ่ง
เจ้าจงบริกรรมภาวนาและลูบคลำผ้าขาวนี้อย่าได้ว่างเว้น
จากนั้นพระพุทธองค์ก็เสด็จจากไปทิ้งพระหนุ่มไว้ผู้เดียว ภิกษุหนุ่มได้เจริญภาวนาและลูบคลำผ้าขาวตามคำสั่งของพระพุทธองค์ได้มิว่างเว้นมิช้านานผ้าขาวนั้นก็คล้ำหมองพระหนุ่มจึงเกิดความคิด
สังขารเป็นสิ่งไม่เที่ยงแท้ สัมผัสแต่สิ่งสกปรก ฮ่า
วาระนั้นพระพุทธเจ้าทรงทราบด้วยพระญาณจึงเปล่งพุทธวาจากับภิกษุหนุ่มได้ยินดุจประทับตรงหน้า
ผ้านั้นเศร้าหมองด้วยธุลีฉันใด ใจของคนเราก็ฉันนั้น เจ้าจงชำระธุลีแห่งจิตใจ คือราคะ โทสะ โมหะ ทั้งสามประการนี้ออกเสียให้สิ้นเถิด
รุ่งขึ้นสังฆมณฑลก็ขานพระคุณพระพุทธองค์กันทั่วหน้าด้วยเหตุที่เปลี่ยนพระปัญญาทึบให้บรรลุธรรมได้ชั่วยามเดียว
ในกาลอดีตตถาคตก็เคยช่วยเขาให้เกิดปัญญาสร้างฐานะมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง
ย้อนไปในอดีตกาลกรุงพาราณสีที่รุ่งเรืองและคับคั่งไปด้วยการค้าพาณิชย์กล่าวกันว่ากรวดทรายกลางถนนณที่แห่งนี้ดุจทองคำและอัญมณีหากใครจะมีปัญญาหยิบเอาไป เศรษฐีผู้หนึ่งนามจุลกะท่านเป็นบัณฑิตผู้คาดการใดไม่เคยพลาดด้วยความสามารถในวิชานิมิตพยากรณ์ วันหนึ่งท่านเศรษฐีผู้นี้ได้นั่งรถม้าผ่านกลางใจเมืองเห็นหนูตายอยู่บนพื้นตัวหนึ่งท่านพินิจดูแล้วก็ทำนายออกมา
หากใครมีปัญญาย่อมสามารถนำหนูตายนี้ไปเป็นทุนให้เจริญรุ่งเรืองได้
มานพหนุ่มคนหนึ่งได้ยินคำที่เศรษฐีบัณฑิตกล่าวด้วยความศรัทธาจึงเก็บหนูตายนั้นไว้แล้วเขาก็พบกับป้าใจบุญคนหนึ่ง
พ่อหนุ่มหนูตายตัวนั้นป้าขอซื้อได้ไหม ป้าจะเอาไปให้แมวป้ากิน
ด้วยความยินดีจ้ะป้า
แล้วมานพหนุ่มก็ได้เงินมาหนึ่งกากนึกจากซากหนูตายซึ่งเป็นเงินเพียงน้อยนิดเหลือเกินจากนั้นเขาก็นำเงินที่ได้ไปซื้อน้ำอ้อยจากไร่เพื่อมาไว้บริการคนเก็บดอกไม้ที่กลับมาจากป่า
ท่านกลับมาจากการเก็บดอกไม้คงเหน็ดเหนื่อยกันแล้วดื่มน้ำอ้อยให้ชื่นใจเถิด
โอ้ยชื่นใจเหลือเกิน เจ้าเอาดอกไม้เนี่ยไปเป็นการตอบแทนน้ำใจที่เจ้ามีต่อพวกเราแล้วกัน
ชายหนุ่มนำดอกไม้ที่ได้ไปขายพอได้เงินมาวันรุ่งขึ้นเขาก็นำเงินไปซื้อน้ำอ้อยอีกครั้งนี้เขาลงทุนนำเข้าไปบริการถึงในป่าซึ่งทำให้เขาได้ดอกไม้มามากยิ่งขึ้น ชายหนุ่มปฏิบัติเช่นนี้อยู่ทุกวันจนกระทั่งวันหนึ่ง ในต้นฤดูฝนพายุพัดแรงจนกิ่งไม้หักโค่นเกลื่อนอุทยาน มานพหนุ่มจึงใช้ปัญญาที่ชาญฉลาดอาสาขนกิ่งไม้เหล่านั้นออกมา
อ้าวเด็กๆมาช่วยฉันขนกิ่งไม้เหล่านี้หน่อยแล้วจะให้น้ำอ้อยเป็นรางวัล
เย้ ช่วยกันขนเร็วพวกเราจะได้กินน้ำอ้อยให้ชื่นใจไปเลยขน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 
มานพหนุ่มนำกิ่งไม้เหล่านั้นไปขายเป็นฟืนให้กับชายปั้นหม้อซึ่งครั้งนี้เขาได้เงินถึงสิบหกกหาปณะกับโอ่งขนาดใหญ่อีกหนึ่งใบด้วยน้ำใจอันดีงามเขาจึงนำโอ่งใบนั้นไปใส่น้ำให้เหล่าคนเกี่ยวหญ้าของพาราณสีได้ดื่มกินกันทุกคนซาบซึ้งในน้ำใจของเขาและพร้อมจะให้ความช่วยเหลือทุกครั้งที่เขาต้องการ ถัดจากนั้นอีกไม่กี่วัน มีกองม้าถึงห้าร้อยตัวเข้ามาในพาราณสี ชายหนุ่มจึงขอจองหญ้าจากคนเกี่ยวหญ้าเหล่านั้นไว้ทั้งหมด
ท่านเป็นเจ้าของหญ้าพวกนี้ใช่หรือไม่ ข้าขอซื้อหญ้าให้ม้าข้ากินหน่อยเถอะ
หญ้าทั้งหมดในละแวกนี้เป็นของข้าเอง
ชายหนุ่มได้เงินจากการขายหญ้าทั้งหมด หนึ่งพัน กหาปณะ แล้วโอกาสในการลงทุนก็เข้ามาหาเขาอีก วันหนึ่งมีเรือสำเภาบรรทุกสินค้าเข้ามาทอดสมอ ชายหนุ่มเห็นเรือเหล่านั้นก็เกิดปัญญาในการลงทุน รีบแต่งกายภูมิฐานแล้วไปเช่ารถม้า
ลุง ข้าขอเช่ารถม้าที่แพงที่สุด
ได้จ้าพ่อหนุ่ม มานพหนุ่มได้นำเงินทุนที่มีทั้งหมดไปวางมัดจำสินค้าในเรือบรรทุกสินค้าเหล่านั้นทุกชิ้น
อะไรนะ สินค้าเหล่านี้ถูกท่านจองไว้หมดแล้วเหรอ
ใช่ ถ้าพวกท่านต้องการสินค้าไปขายก็ต้องซื้อจากข้า
ภายในวันเดียว ชายหนุ่มเจ้าปัญญาก็สามารถหาเงินสดได้ถึง สองแสนกหาปณะ มานพหนุ่มที่เคยเป็นแค่ชายข้างถนน มาบัดนี้ได้กลายเป็นเศรษฐี และด้วยความกตัญญูรู้คุณ เขาจึงนำเงินหนึ่งแสนกหาปณะไปกราบขอบคุณท่านจุลกะเศรษฐี ผู้ที่ทำให้เขาได้เงินมามากมายจากการเก็บหนูตายบนถนนแค่เพียงตัวเดียว
เจ้าช่างมีน้ำใจดีงาม และช่างเป็นคนกตัญญูรู้คุณ ด้วยความดีของเจ้า ข้าจะยกลูกสาวของข้าให้เจ้า ช่วยดูแลลูกสาวของข้าแทนข้าด้วยนะ <laughs>
ในกาลต่อมาจุลกะเศรษฐีก็ได้สิ้นชีวิตไปตามยถากรรม มานพหนุ่มจึงได้แต่งงานครองคู่กับลูกสาวผู้เป็นทายาทเพียงคนเดียวของจุลกะเศรษฐีอย่างมีความสุข และได้ครอบครองสมบัติทั้งหมดของจุลกะเศรษฐีสืบต่อไปอัปปะเกนปิเมธาวี ปาภะเตนะวิจักขโน สมุตถาเปติ อัตตานัง อนุอักขีวะ สันทนัง คนมีปัญญาเฉลียวฉลาด ย่อมตั้งตนได้ด้วยทุนแม้น้อย ดุจคนก่อไฟน้อยๆให้เป็นกองใหญ่ฉะนั้น มานพในครั้งนั้นต่อมาคือพระจุลปันธกะ จุลกะเศรษฐีครั้งนั้นคือพระชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้า